สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ น้องแนนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับ Isuzu Space Cab หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด สุดหล่อคันนี้ตามมาเลยค่ะ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องดูห้องเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าคันนี้เป็นรถ Isuzu Cab แต่ง แต่เครื่องของเราเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ เครื่อง ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เดิมๆ เครื่องไม่เยิ้มนะคะ แผ่นเพจ Isuzu นะคะ เรียบเนียนอยู่ครบทุกจุดนะคะน็อตไม่ขยับนะคะ เมกโอเมกอาร์ตุงกลมเนียนๆนะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ สติกเกอร์มาครบทุกจุดนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ ในส่วนของรอบคันคันนี้นะคะ ว่าจะหล่อขนาดไหนนะคะ ตามน้องแนนมานะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เราแต่งแม็กสี่ล้อนะคะ โหลดหน้าสองหลังสามนะสุดหล่อคันนี้แม็กใหม่ยางปีใหม่ สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะจัดให้ สีตัวรถนะคะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ มีเก็บสีบ้างเล็กน้อยสำหรับรถมือสอง แต่ถือว่าเนียนมากสำหรับคันนี้นะคะ ไปดูต่อ ตามมานะคะ คันนี้เป็นรถ Space Cab แคปเปิดได้นะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ สีดำนะคะหรูหราสปอร์ตเลยทีเดียว เบาะผ้านะคะ ไม่ขาด คันนี้รถมือสองดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นนะคะ เท่านั้นเองนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เปิดให้ดูกันแบบนี้ ยังไม่หมดมาดูในส่วนของตรงนี้นะคะคานประตู แกะให้ดูสักนิดนึงนะคะ อันนี้ เมคองเมคอาร์คอันนี้เดิมจากโรงงานนะคะ เราไม่ได้ไปทำเพิ่มนะคะ แบบนี้รถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ ให้ท่านตลอดทุกคันนะคะ ไปดูต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของรอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ liner Isuzu นะคะกันรอย ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ บั้นท้ายของเขา ทั้งหลบใต้นะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ เพิ่มหล่อนะคะ จัดทรงเพิ่มหล่อให้เรียบร้อยเลย พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะสำหรับคันนี้เราขายอยู่แค่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ และที่สำคัญนะคะสำหรับเดือนนี้ธันวาคมนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้จัดให้เต็มๆเลยนะคะ ช่วยผ่อนเป็นหมื่นด้วยนะคะ รถคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รีบทักหาเราเลยนะจ๊ะค่ะ ถ้าวันนี้นะคะน้องแนนพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วย และอย่าลืมอย่าพลาดสำหรับ Isuzu คันนี้หันราคาส่งท้ายปีเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบทักหาเราเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ โทรมาเลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย